ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เป็นลักษณะของโครง ราวผ้าม่านตัวนี้เป็นตัวขนาด ยืดได้สูงสุด สี่เมตรสิบแปดเซนนะฮะ ตัวนี้ความโตของ ท่อจะอยู่ที่ สามสิบสองมิลลิเมตรนะฮะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่ สามารถใส่ใส่หัวจับไว้ด้านนี้นะครับ หัวจับที่เป็น ลักษณะ หัวเดียวนะฮะ ส่วนด้านนี้จะ ใส่หัวจับ ด้านโตกว่านะฮะตัวนี้จะมีเกลียวด้านในนะครับ ใช้เกลียวสวมไปก่อนแล้วก็ตัวนี้จะเข้าไป ล็อกเกลียวอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็จะมีชุดนี้สวมเข้าไป ครับความโตท่อสามสิบสองมิลลิเมตรความหนาอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลนะฮะตัวนี้ มีความแข็งแรงรับน้ำหนักได้อยู่ที่ ไม่เกินสิบกิโลนะครับประมาณ ส่วนประกอบจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะฮะ เป็นท่อเหล็กสามสิบสองมิลสี่ชิ้นนะฮะ แล้วก็เป็นชุดหัวจับ ครับ ชุดนี้ขนาดความยาวสูงสุดอยู่ที่สี่เมตรสิบแปดเซนนะฮะ ใช้กับราวผ้าม่านหรือราวผ้าม่านกั้นแอร์ได้นะฮะตัวนี้ ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สนใจติดต่อโทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า สี่ หก สี่ สอง สอง ขอบคุณมากครับ